ครับวันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ฟักทองแปลงที่พิกัดเชตุพนตำบลบางเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ของ เอ็ม ไอ ที บ่าวเกษตรกร ก็ปรากฏว่า ก็ปรากฏว่าไม่ค่อยดีครับ ฟักทองก็ เจอฝนชุกในช่วงหนึ่ง ทำให้สลัด ลูกก็ไม่ค่อยสวยครับเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย ก็ ก็พอได้เก็บครับ สองกระป๋องครึ่งจะได้ถึงตันหรือเปล่ายังไม่ทราบ ตอนนี้พื้นที่ก็เก็บมาเกือบครึ่งแปลงละ นะครับ ลูกบิดๆเบี้ยวๆ มือใหม่ครับ พอจะ ทราบ เหตุผลแล้วว่าจะต้องทำอย่างไร ฝึกหัดครับครั้งแรกครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับมีอะไรแนะนำได้นะครับทำฟักทองช่วงฝนจะได้เก็บหรือไม่ เนี่ยครับก็พอได้เก็บครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บฟักทองต่อนะครับ
บอกว่าผิดไปแล้วที่อ่อน